สวัสดีครับ ผมป๋าลองครับ มื้อนี้ก็มาเว้ากันทุกมื้อครับ ถ่ายคลิปมาลงเว้านัวหัวม่วนกับพี่ๆ น้องๆ ทุกมื้อครับ กะกลุ่มพลังบวกของเฮาก็มีวันที่ 8 ที่ 9 เด้อครับ วันที่ 8 ที่ 9 นี่รู้สึกว่าเป็นสตึกบุรีรัมย์วันที่ 8 อำเภอสตึก วันที่ 9 อุดร สองมื้อบัตรรวมกันแล้วก็เป็นวันที่ 10 วันที่ 8 กับวันที่ 9 นี่ บัตร 249 คะแนนครับ ทักไปที่เพจครับ พลังบวกพาม่วนนะครับ ซื้อสองมื้อรวมกันเลยครับ 249 บาทครับ ก็เป็นงานของหมอลำหนูภา วิเศษศิลป์ครับ นักร้องรับเชิญก็คือคำหล้า ลำละครครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็วันที่ 18 มีนาครับ อยู่บ้านแบกครับ 18 มีนาอยู่บ้านแบกครับ ตำบลหนองบัว อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม เป็นคณะของคณะนกน้อยอุไรพร เสียงอีสานครับ คณะเสียงอีสานครับ มาเล่นงานอันยิ่งใหญ่ของพลังบวกเฮา แล้วก็มีนักร้องรับเชิญก็คือปอยฝ้าย มาลัยพร แล้วก็ครับ ปอยฝ้าย มาลัยพร แล้วก็คำหล้า ลำละครครับ สองคนครับ เป็นนักร้องรับเชิญในงานนี้ ก็บัตรราคา 199 บาทครับ บัตรราคา 199 บาท ก็ให้พี่ๆ น้องๆ ครับ เข้าไปชมครับ เข้าไปร่วมครับ ของกลุ่มพลังบวกของเฮาทุกช่องทางครับ แล้วก็หลังจากวันที่ 18 แล้วครับ วันที่ 28 หล้าลำละครก็สิไปรับรางวัลอันยิ่งใหญ่ คือรางวัลกินรีทองของคณะกรรมการครับ ได้คัดเลือกแล้วว่าคำหล้า ลำละครสมควรจะได้รับรางวัลกินรีของนักร้อง สปป.ลาวดีเด่น ยอดเยี่ยมแห่งปี นักร้องดาวรุ่งเด่น คือคำหล้า ลำละคร อินทรีเชียงใหม่ครับ อันนี้เขาเจ้าได้เรียบร้อยแล้วครับ ตกลงครับ เขาเจ้าจัดการเรียบร้อยแล้ว มีแต่สิไปรับรางวัลที่ 28 ครับ ก็พ่อยกแม่ยกทุกคนก็พร้อมครับ แล้วก็วันที่ 29 วันที่ 29 ก็สิไปให้สัมภาษณ์วิทยุ อสมท วิทยุชุมชนครับ ค่ายลูกทุ่งมหานครครับ อสมท ทั่วประเทศไทย สัมภาษณ์สดโดย ผอ. อสมท ครับ มื้อก็สิดังไปทั่วโลก สองงานนี้ก็ยิ่งใหญ่ครับ ก็พี่ๆ น้องๆ ผู้ใดสนใจอยากจะไปกรุงเทพฯ ก็ไปเด้อครับเด้อ ครับ สโมสรตำรวจเขาเจ้าจัดอยู่หั่น โดยเวทียิ่งใหญ่อลังการครับ มีการแสดงหลากหลายอย่าง ตอนนี้ สำหรับตอนนี้ก็บ่มีหยังครับ ตอนนี้ในเหตุการณ์ในเรื่องของพลังบวกเฮาก็ทำหน้าที่ไป ของเฮาก็ทำหน้าที่ไป ก็มีทีมงานอีกทีมงานหนึ่ง เขาเจ้าก็สิลงหมอลำคือกัน เขาเจ้าก็จ้างมัดจำไปแล้วครับ คณะนั้นคณะนี้เขาเจ้าก็ประกาศไป นี่แหละครับ มันเป็นการแข่งขันกันแบบนี้ มันสนุกสนานครับ เพราะว่าหมอลำมันบ่ได้ลำใกล้กันอยู่แล้ว เจ้าเอาลงร้อยเอ็ด ผู้หนึ่งก็เอาลงอุดร เจ้าเอาลงอุบล ผู้หนึ่งก็เอาไปลงชัยภูมิ คือว่ามันบ่ได้ใกล้กัน หมอลำนี่ นี่เป็นการสนับสนุน เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลเลยล่ะแบบนี้ พวกผมก็สนับสนุนทุกคนครับ สนับสนุนทุกฝ่าย เพราะว่าหมอลำเฮาก็อยู่นำกันหมด ก็หมอลำก็ให้ว่า ดีกว่าสิมาใส่ร้ายป้ายสีกัน ดีกว่าสิมาว่ากันครับ มันเป็นสิ่งที่ดีครับ ต่างคนต่างทำ ต่างคนต่างเชียร์ บ่ต้องไปใส่ร้ายป้ายสีครับ ผู้ใดสิเป็นผู้ทำ ผู้ใดสิเป็นผู้เฮ็ดเวที ผู้ใดสิเป็นผู้กำกับการแสดงของทีมนั่นก็เฮ็ดไปครับ เพราะว่ามันต่างคนต่างเฮ็ด ต่างคนต่างแข่งขัน ผมว่ามันสนุกดีครับ สนุกดีกว่าสิมาด่ากันครับผม เพราะว่ามันจ้างมากอะ ต้องมาเก็บเงิน ต้องมาโฆษณาทุกอย่าง มาขายกลุ่มปิด เนี่ย เขาแสดงพาวเวอร์กันทุกคน ทั้งนี้ก็แสดงพลังบวกก็แสดงไป ทั้งนี้ก็แสดงไป โอ้ย ผมบอกว่ามันยิ่งใหญ่ครับ มันเป็นการที่เฮาเฮ็ดให้หมอลำเขาเจ้ามีงานครับ ให้หมอลำเขาเจ้ามีงาน ให้นักร้องเขาเจ้ามีงาน คนเบิ่งก็ได้กำไรคืนชีวิต มันเป็นสิ่งที่ดีครับ ผมเห็นด้วย และผมก็สนับสนุน เพราะว่าดีกว่าเฮาสิมาว่ากันจั่งซั้นจั่งซี้ เอานักร้องนั่นนักร้องนี่ บ่แม่น เฮ็ดเลยครับ เฮ็ดเลย ผมสนับสนุนเต็มที่ เพราะว่ามันสิ่งที่ดี พลังบวกก็เฮ็ดไป มื้อนี้สิเอาคำหล้าไปไส สิเอาไปลงไสก็เรื่องของพลังบวก พวกเจ้าก็เฮ็ดไป ผมว่ามันเป็นสนุกสนาน ทางของคณะหนึ่งอะ เฮ็ดเสื้อเฮ็ดหยัง เสื้อขายให้แม่ยก เอาเสื้อมา เอาขายเพื่อได้กำไรให้วงอิหยังก็ว่าไป มันเป็นการสนุกสนาน มันเป็นการที่ว่าสร้างพาวเวอร์ให้แต่ทุกคน บ่มี ดีกว่าสิเฮาสิมานั่งด่ากัน ดีกว่าเฮาสิมานั่งว่านั่งด่ากัน มันบ่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้น เฮาต่างคนต่างเฮ็ด ต่างคนต่างเชียร์ เจ้าก็เชียร์ไป ทางนี้ก็เชียร์ไป ทางนี้ก็จะไปเว้าร้ายใส่สี ทางนั้นก็บ่ต้องเว้าร้ายใส่สีกัน ทางหนึ่งก็จ้างหมอลำคณะมาลง ให้พี่น้องได้ซื้อบัตรซื้อตั๋ว ไปโฆษณาหาเสียง ไปโฆษณาทุกอย่าง ใส่รถแห่ ใส่หยังก็ลงทุนไป มันก็เป็นการดีครับ ไลฟ์สดขายบัตรไป มันก็ดีครับ มันเป็นการดีมากๆ ผมเห็นด้วยครับแบบนี้ ดีกว่าเฮาสิมานั่ง ด่ากันอีนั่นอีนี่อีนี่อีนั่น แย่งจับกันไป มันบ่มีประโยชน์ครับ เป็นสิ่งที่บ่มีประโยชน์เลย เนี่ยมาเฮ็ดแบบนี้อะ ผมเห็นด้วยครับ พวกไอ้บ่าวพวกหยังเขาเจ้าก็ระดมเฮ็ดเสื้อ เอ้ย เฮ็ดเสื้อขายไปก็ได้กำไรเข้าวง วงก็ได้ วงก็ได้ ผู้นี้กับหมู่นี้ก็เป็นผู้หา หาให้วงก็ได้ ครับ พลังบวกก็หาจ้างหมอลำมาลง ฝั่งหนึ่งอีกชุดหนึ่งนี่ก็ไปจ้างหมอลำมาลงคือกัน มันบ่ได้เป็นการแข่งขันนี่ครับ เป็นการสร้างพาวเวอร์ สร้างรายได้แต่ละคณะผู้ลง สร้างรายได้ให้แต่คน ทีมนั้นเขาเจ้าไปจ้างหมอลำคณะนี้มาลง ราคาเท่านี้ เก็บบัตรเท่านี้ ขายบัตรกลุ่มปิดได้เท่านี้ ก็เป็นส่วนของเจ้า มื้อนั้นเขาเจ้าสิจับเดือนนั้น ก็จับเดือนหนึ่ง ผู้นี้ลงนี้ ผู้จับใกล้ๆ กันก็ไปลงหม่องอื่น มันก็บ่ได้ใกล้กัน มันบ่ได้ใกล้กันจักแหวครับ มันก็ไกล หมอลำเขาว่าก็อยากห่างกัน 8-9 กิโลนี่ หมอลำเขาบ่อยากเล่นแล้ว เพราะว่าเขาก็มีภาคีกันอยู่ คันเจ้าลงนี่ก็ลงใกล้กัน มันก็บ่ดี ผู้หนึ่งลงจังหวัดหนึ่ง ผู้หนึ่งลงจังหวัดหนึ่ง มันก็บ่ได้สบสะเทือนกัน เป็นข่าวที่ว่าผมก็ได้ยินข่าวมาเป็นข่าวดีครับ เป็นข่าวดีมากๆ สำหรับพี่น้องของเฮา ที่สิร่วมกันเชียร์ ร่วมกันลุ้น ผู้ใดฮักไผก็ไป เฮ้ ไปนำกัน ผู้ใดฮักซุมใดก็ไปนำกันจั่งซั้น ขอวาง ปล่อยวางไอ้ที่มาด่ากัน มันบ่มีประโยชน์ ผมเบิ่งแล้วมันบ่มีประโยชน์ครับ มันบ่มีประโยชน์ มาทำลายกันก็ทำลายกันเมื่อยแล้วเดี๋ยวนี้ 8-9 เดือน เอาบ่ลงแล้ว เมื่อย เฮ็ดไปก็บ่มีประโยชน์ คันมันบ่มีประโยชน์ พวกเจ้าสิเฮ็ดไปอีหยัง ข้อยก็ถามแค่นั้นล่ะ ถ้าบ่มีประโยชน์อย่าเฮ็ด เฮ็ดสิ่งมีประโยชน์คือพวกเจ้าเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะ หาเงินซอยวงอีหยัง ซอยวง รวมกลุ่มกัน รวมพลังซื้อเสื้อ เอาเสื้อมาเฮ็ด ได้เงินเข้าวง จั่งซี้มันเป็นการ แล้วก็นักร้องผู้ใดเฮาสิสนับสนุนซอยกัน มันเป็นการดีครับ มันเป็นการดีมากๆ เลย ตอนนี้ผมมองเบิ่งแล้วมันดีมากๆ เลย มันเป็นบรรยากาศที่ว่าดีมาก พลังบวกเขาก็มีนักร้องไปขึ้นวงนั่นวงนี้ก็โอเคก็เฮ็ดไป อีกทีมหนึ่งก็ซื้อหมอลำ เอาหมอลำมาลง สิลงเดือนนั่นเดือนนี้ก็ว่าไปครับ แล้วก็มีทีมงานไปเฮ็ด ทีมงานก็มีการไปเฮ็ดแบ่งออกไปทีมงานนั่นทีมงานนี่ก็ซอยกัน ก็มีความรักสามัคคีกันครับ มันก็เป็นผลดีต่อกันครับ เป็นผลดีมากๆ ซอยกันทำมาหากิน ซอยกันดูแลทุกอย่าง พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องก็สิได้บ่ต้องมาปวดหัว บ่ต้องมาซีเรียส มันบ่ได้เท่าใดดอก คนบอกว่าเท่าใด คนเม้นต์น่ะ คนคอมเมนต์น่ะ ผมตัวดีสำคัญ คอมเมนต์ให้แตกแยก คอมเมนต์ว่าจั่งซั้นว่าจั่งซี้ ทั้งๆ ที่ซุมนี้ก็บ่ได้ว่า คอมเมนต์ไปเลย ลางคนก็คอมเมนต์แต่คำหล้าอยู่นั่นล่ะ คอมเมนต์ว่าคำหล้าอยู่นั่น คอมเมนต์ว่าอยู่ซั่นนั่นล่ะ ไปคอมเมนต์ทางหนึ่งให้ว่าทางหนึ่ง ไปคอมเมนต์ทางหนึ่งให้ว่าทางหนึ่ง มันเป็นสิ่งที่บ่ดีครับ คันคนทะเลาะกันแล้วเขาดีใจ เขาภูมิใจพวกนี้ ปกติพวกยูทูบเบอร์เขาเจ้าก็ธรรมดาเนี่ยครับ มันอยู่ที่ว่าลูกยุ คันอ่านคอมเมนต์ขึ้นมาแล้วมันใจขึ้น ทั้งๆ ที่นั่งเทียนกันคอมเมนต์ซื่อๆ จั่งที่ผมบอกไปเมื่อวานนี่แหละ มาทางนี้ก็คอมเมนต์ไปทางหนึ่ง ไปทางนั้นก็คอมเมนต์ไปทางหนึ่ง ให้มันถืกใจเจ้าของ แต่ผิดใจผู้อื่นก็ซ่าง กูสิยุให้มึงตีกัน กูสิยุให้มึงฆ่ากัน ยุยงส่งเสริม กูสิส่งเสริมให้มึงฆ่ากัน มันบ่ได้เว้าเนี่ย กูคือเว้า กูสิทำท่าโทรไปบอกมึงว่ากูว่าจังซั่นจังซี่ ตั้งแต่แท้มันเป็นการสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเอง เฮาเบิ่งแล้วมันเป็นจิตวิทยา จิตวิทยาว่ากูสิเว้าจังซี่ กูสิสร้างสถานการณ์ให้มึงมาด่าเขา กูสิได้สะใจกู ทั้งๆ ที่ตัวเองบ่มีอิหยัง ตัวเองบ่มีรายได้ ตัวเองบ่มีฮอดช่องยูทูบ ตัวเองบ่มีอิหยัง ก็เข้าไปเม้นด่า เม้นว่า ครับ ให้คนผิดกันให้เบิ่ง สนุกดี ม่วนดี ปลอมกันเข้าไป ปลอมยูเซอร์ก็ไปด่าผู้นั้นด่าผู้นี้ ครับ เพราะว่าซุมื้อนี้มันเข้าไปด่ายากอยู่นะครับ เพราะว่าเขาก็มีผู้ดูแลแต่ละช่อง แต่ละช่องอยู่ เจ้าเข้ามาเขาก็ฝังโลดจังซี่ มันก็ มันยากอยู่ครับ มันยากอยู่ เพราะฉะนั้นให้เปลี่ยนใจซะ ให้มาร่วม คันเฮาสิเฮ็ดเสื้อก็เชียร์ไปเลย เชียร์ เฮาเชียร์กันเลย เอาเฮ็ดเสื้อ เอาพี่น้องมาซื้อจังซั่นจังซี่ คันสิจ้างหมอลำก็เชียร์กันไปเลย ดีกว่าครับ เพราะมันบ่มีประโยชน์ มันไก่เห็นตีนงู งูเห็นตีนไก่แล้ว ทุกอย่างมันยากครับ ที่ตั้งช่องขึ้นมาด่าผู้ซื่อๆ นี่มันก็ยากอยู่ ด่ากับผู้ถืกมักกับผู้เก่านั่นแหละครับ เข้าไปเบิ่ง บ่มีคนอื่นเข้าไปเบิ่งนะครับ ก็ซุมเก่านั่นแหละครับ ซุมที่มักคนด่ากัน ซุมที่บ่มักความดีครับ ซุมนี้เขาสิมักความชั่วร้ายครับ ตั้งแต่บ้านถ้าพูดมาแล้วล่ะ เขาก็มัก เขาก็ไปเม้นให้คนผิดกันแหละ เขาภูมิใจ คันเขาไปเม้นให้คนผิดกัน คนตีกันแหละ เขาภูมิใจ เพราะว่าพวกนี้เขาเจ้าบ่รักสันติ เขาเจ้าเป็นคนที่ว่า กูสิเยาะให้มึงฆ่ากัน กูสิเยาะให้มึงตีกัน แล้วกูก็มานั่งหัวเราะจังซี่นะ เขาเจ้าเป็นคนจังซั่น เพราะว่าฉะนั้นหมู่เฮายูทูบเบอร์ก็ให้ใจวัดใจกันเลยครับ ว่าจังได๋ก็ว่า พวกผมเฮ็ดอันนี้ ทางนี้ก็เฮ็ดอันนี้ ทางนี้ก็เชียร์หมอลำวันที่ 8 ที่ 9 ที่ 10 ที่ 18 ไป ทางนั้นสิเอามาลงก็เชียร์ไป ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเลยครับ มันเป็นการดีเลย มันเป็นการดีมาก ยุติการด่าการว่ากันนี่มันเป็นการดีมากเลยครับ ยอดวิวมันก็ส่ำนั่นแหละครับ คันด่ากันไปตลอด ด่ากันไปตลอด ก็ด่าไปด่ามา เจ้าด่าข่อย ข่อยด่าเจ้า เจ้าด่าข่อย ข่อยด่าเจ้า เพราะว่ามันบ่มีประโยชน์ ใส่ร้ายไปแล้ว กูเฮ็ดไปทุกอย่างแล้ว มันก็ยังล้มบ่ได้อยู่ แล้วสิเฮ็ดไปเฮ็ดหยังอะ สิเฮ็ดไปเฮ็ดหยัง มันบ่มีประโยชน์ครับ เฮ็ดไปก็เสียความรู้สึกกันซื่อๆ เพราะฉะนั้นให้มาดูฟังกัน ให้มายุติกัน ให้มาต่างคน ครับ พลังบวกก็สิไปวันที่ 8 ที่ 9 วันที่ 18 พลังนั่นเขาเจ้าสิไปวันที่เท่านั้นเท่านี้ แล้วพวกนึงก็เจ้าเฮ็ดเสื้อ ระดมเฮ็ดเสื้อให้พ่อฮักแม่ฮักอุดหนุน มันก็ดีแหละครับ นี่มันเป็นสิ่งที่ดีเลยครับ เอฟซีทุกคน อย่าไปยุยงส่งเสริมให้เขาฆ่าเขาตีกันดอก ผู้ใดสิสนับสนุนนักร้องผู้ใด นักร้องผู้ใดสิสนับสนุนก็ไป ต่างคนต่างเฮ็ด ต่างคนต่างทำครับ หมู่เจ้าก็มีเป้าหมายสิดันนักร้องผู้นี้ก็ดันไป หมู่นี้มีเป้าหมายสิดันนักร้องผู้นี้ก็ดันไป ผมว่ามันเป็นสิ่งดีๆ ครับ ผมบอกจั่งซี้ มีคนเห็นชอบเห็นด้วยผมหมดเลยครับ ผมบอกแบบนี้ครับ เป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องก็ให้คิดเบิ่งเอา เพราะว่าเฮาอย่าสะเว้ากันไปเว้ากันมา มันบ่มีประโยชน์ครับ คนเฮาอย่าด้อยค่ากัน ถ้าคนเฮาด้อยค่ากันน่ะ มันอยู่นำกันยาก ผู้หนึ่งจน ผู้หนึ่งรวย ผู้รวยก็อย่าด้อยค่าผู้ทุกข์ครับ สักมื้อหนึ่งผู้ทุกข์อาจจะมีก็ได้ครับ อันนี้เป็นสติเตือนใจของทุกคน หมู่พวกเพื่อนฝูงครับ อย่าด้อยค่ากัน แล้วก็สิอยู่นำกันอย่างมีความสุข เพราะว่าของเฮา ถึงบ่ด้อยค่า เบิ่งตาก็ฮู้ว่าเขาคิดจั่งใดกับเฮาครับ คิดเอาเอง พ่อแม่พี่น้อง ให้ฮักกันแพงกัน ให้อยู่กันด้วยความสามัคคีครับ อยู่กันด้วยความฮักความแพงครับ แล้วก็ของพลังบวกกับ 8 9 วันที่ 18 ครับ 3 มื้อ เดือนมีนาคม วันที่ 28 ก็ไปรับรางวัล วันที่ 29 ก็ไปสัมภาษณ์ มันก็มีโปรแกรมของมันอยู่แล้ว ทั้งนี้สิจัดโปรแกรมไปไหนก็จัดได้ เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่ดีครับ คลิปนี้ผมก็มีเท่านี้แหละครับ ผมสิมาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังเรื่องที่ว่าต่างคนต่างเฮ็ด ต่างคนต่างทำ ให้มีความสุขทุกคน แล้วก็บ่ต้องมาทะเลาะเบาะแว้งกัน ขอให้พี่น้องจงโชคดีครับ สวัสดีครับ